แล้วคนที่มีปัญหาเท้าอูมเท้าแบนนะครับคุณหมอควรเลือกซื้อรองเท้าประเภทไหนเหรอครับ
โอเค ในคำถามเนี่ยมี 2 คำถามนะครับ ก็คือเท้าอุ้ม อาจจะตีความได้ว่าก็คือคนที่อุ้งเท้าสูงนะครับ คนที่อุ้งเท้าสูงก็อาจจะเลือกรองเท้าที่มีอุ้งเท้านะครับ ที่มีอุ้งเท้าไม่ได้ต้องสูงมากเกินไปนะครับ สัมผัสที่บริเวณอุ้งเท้าแบบแผ่วเบานะครับ ไม่ดันตรงเนื้อเยื่อของอุ้งเท้ามากเกินไป แล้วก่อให้เกิดการเจ็บ สำหรับคนที่เท้าแบนนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดข้อเท้าล้มนะครับ บิดเข้าด้านใน ส้นเท้าบิดออกด้านนอกนะครับ
อืม
เราอาจจะต้องใส่รองเท้าที่มีอุ้งเท้าที่สูงกว่าปกติหน่อยนะครับ เพื่อให้เกิดการพยุงข้อเท้า แล้วไม่ให้เกิดการล้มเอียงนะครับ และก่อให้เกิดการบาดเจ็บ นอกจากนี้แล้วบริเวณรองเท้าส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ outsole หรือบริเวณพื้นเหยียบของเรา ก็อาจจะมีลักษณะแข็งเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นกรอบ ในการพยุงร่างกายแล้วก็พยุงข้อเท้าถ้าเกิดว่ามันนิ่มเกินไปหรือว่า
อืม
flexible เกินไปยืดหยุ่นได้ดี ก็จะไม่ support เท้า แล้วก็ก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้ เพราะว่าคนเท้าแบนเนี่ยจะมีข้อเท้าล้ม ฉะนั้นถ้ารองเท้าไม่แข็งพอ ก็จะทำให้เกิดเท้าล้มเพิ่มเติมอีกได้ครับ
อืม